รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งโลกอะครับที่เราอนุบาลเต่าทะเลเนี่ยเราใช้อาหารอะไรทำไมในสิ่งมีชีวิตแม้กระทั่งตัวมนุษย์เราถึงมีอาหารสำเร็จรูปขึ้นมา การจะใช้อาหารสำเร็จรูปพวกนี้มาได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเก็บเอนไซม์ จากระบบทางเดินอาหารที่มีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์แล้วแล้วเราก็สร้างสูตรอาหารขึ้นมาซึ่งใช้ระยะเวลาเกือบสิบปี จนเป็นผลสำฤทธิ์ล่าสุดก็คือการสร้างสูตรอาหารของเต่าตนุนะครับแล้วก็เต่ามะเฟืองขึ้นมาได้เป็นครั้งแรกของโลก จดทางด้านสิทธิทางด้านปัญญาที่เรียกว่าสิทธิบัตร
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญยังอยู่ที่ทชภูเก็ตค่ะ สัปดาห์ที่แล้วขวัญนำทุกคนได้ร่วมกันภาคภูมิใจในความสำเร็จของคนไทยของนักวิจัย จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเล andaman ตอนบนจังหวัดภูเก็ต กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ประสบความสำเร็จในการอนุบาลเต่ามะเฟืองวัยอ่อนในบ่อเลี้ยงเกินหนึ่งปี เป็นประเทศหนึ่งในห้าของโลก ที่ทำสำเร็จกับการอนุบาลเต่ามะเฟืองสัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งของโลก และยังเป็นสัตว์สงวนของไทย เต่ามะเฟืองเป็นเต่าน้ำลึกต่างกับเต่าทะเลสายพันธุ์อื่น ที่ผ่านมาไม่สามารถอนุบาลเป็นเวลานานได้ เนื่องจากจะว่ายชนบ่อเลี้ยงจนติดเชื้อและเสียชีวิต แต่ทีมนักวิจัยคนเก่งของจังหวัดภูเก็ตทำได้สำเร็จแล้วค่ะ นอกจากการอนุบาลเต่ามะเฟืองวัยอ่อนสำเร็จเป็นหนึ่งในห้าของโลกแล้ว ทีมนักวิจัยทชภูเก็ตยังทำสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องคือ งานวิจัยความต้องการโปรตีนที่เหมาะสมในอาหารเม็ดของเต่าตนุวัยอ่อนในบ่อเลี้ยง สูตรอาหารเต่าตนุครั้งแรกของโลกด้วยค่ะ ปรบมือรัวๆให้กับพี่โตฮิรันกังแฮนักวิจัยคนเก่ง ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเล andaman ตอนบนจังหวัดภูเก็ตและทีมงานด้วยค่ะ แนวคิดและสมมติฐานของพี่ฮิรันที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดความสำเร็จ งานวิจัยความต้องการโปรตีนที่เหมาะสมในอาหารเม็ดของเต่าตนุวัยอ่อนในบ่อเลี้ยง สูตรอาหารเต่าตนุครั้งแรกของโลก ที่มีเอกสารทางวิชาการเผยแพร่ มีการจดสิทธิบัตรและได้รับเลขคำขอเพื่อจดสิทธิบัตรเป็นที่แรกของโลก มีกระบวนการทางความคิดอย่างไรไปฟังกันค่ะ
การอนุบาลเต่าทะเลเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ต้องทุ่มเท และตั้งใจสูงมากแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้อง ต้องมี นวัตกรรมหรือหรืองานวิจัยที่มาสนับสนุน ภาวะสถานการณ์ปัจจุบันผมก็เลยเข้ามา ทำงานใหม่ๆก็ชอบชอบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้อัตรารอดตายมันเพิ่มขึ้น ให้มันสูงที่สุดที่ทำได้ สองเราจะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องกัดเท้ากันยังไงต้องเป็นปัจจัยหลักของการอนุบาลเต่าตนุ เลยที่มันกัดเท้ากันแล้วก็อัตรารอดตายในเต่ากระหรือในเต่าหญ้าก็แล้วแต่ที่มันมันค่อนข้างที่จะต่ำจากการ การนำมาอนุบาลในบ่อเลี้ยงผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะสิ่งสำคัญที่สุดคือกระบวนการจัดการ นะฮะการจัดการทั้งหมดเช่นความถี่มื้ออาหาร ความหนาแน่นที่เหมาะสมเกี่ยวกับอาหารลอยอาหารจม ซึ่งจะสอดคล้องกับพฤติกรรมในธรรมชาติของเขาการที่สร้างสูตรอาหารขึ้นมาที่มี องค์ประกอบทางเคมีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตต่างๆที่มันสอดคล้องกับอาหารธรรมชาติเพราะเราเลี้ยงเต่าพวกนี้ในบ่อเลี้ยงเราจะไปดายหญ้าทะเลไปตัดหญ้าทะเลทั้งๆที่ปัจจุบันเรากำลังเทียบเพาะขยายพันธุ์เพื่อปลูกเพราะตัวแหล่งหญ้าทะเลมันเป็นคาร์บอนเครดิตหรือเป็น blue carbon ที่ดีที่สุดแล้วโดยปกตินะฮะผมก็เลยมองว่ากระบวนการ ศึกษาวิจัยเนี่ยสำคัญมากก็เลยเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการ คือเราตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของการ การจัดการ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งตัวนี้เป็นสมมติฐาน แล้วพิสูจน์สมมติฐานออกมาให้ได้ว่า อ่ะทำไมมันถึงอัตรารอดตายต่ำ ทำไมมันถึงกัดกัน และจะแก้ปัญหาการกัดกันได้ไงสุดท้ายกระบวนการทั้งหมดนะครับมันก็เริ่มมาจากงานวิจัยชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองจนเป็นประมาณสิบชิ้นซึ่งทั้งหมดทั้งสิบชิ้นเนี่ยเราก็แก้ตอบโจทย์ได้ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะโดยเฉพาะงานตัวสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับวัสดุสิ่งจูงใจหรือของเล่นมันที่เพื่อลดพฤติกรรมความก้าวร้าวในบ่อเลี้ยงเช่นการใช้บอลใช้ห่วงในต่างๆมามาใช้ซึ่งตัวนี้ก็ตีพิมพ์มาแล้ว
มาดูความสำเร็จงานวิจัยความต้องการโปรตีนที่เหมาะสมในอาหารเม็ดของเต่าตนุวัยอ่อนในบ่อเลี้ยง สูตรอาหารเต่าตนุครั้งแรกของโลก ที่มีเอกสารทางวิชาการเผยแพร่ เป็นความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามมาเป็นเวลา สิบ ปีค่ะ
ทั้งโลกอะครับ ที่เราอนุบาลเต่าทะเลเนี่ยเราใช้อาหารอะไรเลี้ยงมันเราพยายามนึกว่าเราจะเลี้ยงเราจะใช้อาหารจากธรรมชาติมาเลี้ยงมันแต่เราลืมไปอย่างว่าอาหารธรรมชาติ บางอย่างเราหามาไม่ได้ ส่วนอีกบางอย่างเนี่ยที่เราเอามาอาหารที่มันเป็นอาหารสดหรืออาหารเทียบเนี่ยการจัดการการฤดูกาลที่เป็นช่วงมรสุมที่มูลค่าต้นทุนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในการจัดการเนี่ยมันยาก ซึ่งเรามองกลับไปว่าทำไมในสิ่งมีชีวิต แม้กระทั่งตัวมนุษย์เราถึงมีอาหารสำเร็จรูปขึ้นมา การจะใช้อาหารสำเร็จรูปพวกนี้มาได้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเก็บเอนไซม์ จากระบบทางเดินอาหารของเต่าที่ที่เขาตายตั้งแต่เกิดที่มีระบบทางเดินอาหารที่สมบูรณ์แล้วเราตรงนั้นแหละครับเก็บตัวอย่างมาแล้วเราไปวิเคราะห์เอนไซม์ต่างๆแล้วเรามาเอาเอนไซม์ตัวนั้นสกัดออกมาเพื่อมาย่อยตัววัตถุดิบต่างๆแล้วเราก็สร้างสูตรอาหารขึ้นมานะฮะซึ่งใช้ระยะเวลาเกือบสิบปี จนเป็นผลสำฤทธิ์ล่าสุดก็คือการสร้างสูตรอาหารของ เต่าตนุ นะครับแล้วก็เต่ามะเฟืองขึ้นมาได้เป็นครั้งแรกของโลก การที่เราจะบอกว่ามันเป็นครั้งแรกของโลกได้ครับมันไม่ใช่แค่คิดว่าเราเป็นครั้งแรกหรือเราเคยเห็นว่างานวิจัยเคยตีพิมพ์ว่ามีแต่การที่พูดว่าครั้งแรกของโลกเนี่ยมันต้องอยู่ในพื้นฐานของการ จดทางด้านด้านสิทธิทางด้านปัญญาที่เรียกว่าสิทธิบัตรหรือว่า patent นะตัวนี้มันจะมีฐานข้อมูลของ สิทธิบัตรอยู่เรียกว่า Patent Database เราต้องเอางานของเราเนี่ยเข้าไปสืบค้นในนั้นก่อนว่างานของเราเนี่ย มันเหมือนมันมีอยู่ในนั้นหรือเปล่าถ้ามันมีเราก็ยื่นจดไม่ได้แสดงว่างานของเราไม่ได้เป็นครั้งแรกหรือไม่ได้พัฒนาจากของครั้งแรกที่ดีขึ้นผมของผมก็ไปศึกษาไปค้นดูมันไม่เคยมีใครยื่นจดถ้าถามว่ามันมีเคยมีใครตีพิมพ์ไหม เคยมีครับแต่ไม่เหมือนของผมแต่การตีพิมพ์ไม่ได้เป็นตัวบอกว่า เป็นการครอบครองสิทธิ์หรือถือสิทธิ์การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่เนี่ยเป็นครั้งแรกของโลกผมก็เลยสืบค้นเสร็จปุ๊บผมก็มายื่นจดแล้วก็เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่การยื่นจดสิทธิบัตรนะครับมันมันสำคัญตรงหนึ่งก็คือ มันอาจจะไม่ ไม่เป็นทางการค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมาซื้อเพื่อจะเอาไปเลี้ยงต่อเพื่ออนุรักษ์หรอกครับแต่เราสร้างขึ้นมาเพื่อมันเป็นเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ มันต่อยอดในอุตสาหกรรมอย่างอื่นได้โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวเทียบเคียงหรือเป็นต้นแบบนะฮะขององค์ความรู้
จากความพยายามมาตลอด สิบ ปี ส่งผลให้พี่ฮิรันสามารถค้นพบงานวิจัย นอกจากเป็นการอนุรักษ์เต่าตนุ เต่ามะเฟือง ยังเป็นนวัตกรรมงานวิจัยที่ผู้สนใจสามารถนำไปต่อยอด โดยนำผลงานวิจัยของพี่ฮิรันเป็นตัวอย่างเทียบเคียงได้ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้พี่ฮิรันมุ่งเน้น เรื่องสวัสดิภาพการรอดชีวิตของเต่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
สิ่งสำคัญทั้งหมดนะครับมันก็จะประกอบกับการที่เรียกว่าเกี่ยวสวัสดิภาพสัตว์ในการที่เรานำมาเลี้ยงให้เขามีอัตรารอดตายที่มากกว่า เก้าสิบของผมที่ เก้าสิบห้า นี่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะจากงานทดลองเนี่ยไม่เคยต่ำกว่า เก้าสิบ นะครับ อันที่สองความสมบูรณ์ของระยางโดยเฉพาะขาคู่หลังเนี่ยคือร้อยตัวเนี่ยมีอยู่ เก้าสิบ ตัวที่ขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบของเท้าหลักๆก็คือนิ้วเท้าทั้งห้านิ้วมีอยู่ครบ อันนี้คือสิ่งสำคัญ
รู้หรือไม่เพศของเต่าทะเลจะถูกกำหนดโดยอุณหภูมิในหลุมฟักไข่เต่าในช่วงระยะฟักไข่โดยลูกเต่าทะเลจะเกิดเป็นตัวผู้เมื่อไข่เต่าเพาะฟักในที่อุณหภูมิต่ำ และจะเป็นตัวเมียเมื่อไข่ฟักในที่อุณหภูมิสูงค่ะ
อุณหภูมิในหลุมไข่ ของเต่าทะเลจะเป็นตัวกำหนดเพศ ของเต่าทะเลมันจะไม่ได้กำหนดมาจากในตัวมันอุณหภูมิในหลุมไข่ ที่เกินสามสิบองศาเซลเซียสก็จะเป็นตัวกำหนดให้เป็นเพศเมียที่ต่ำกว่ายี่สิบแปด ก็จะเป็นเพศผู้ นะฮะที่ประมาณยี่สิบเก้ากว่าๆนี่ก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบ อุณหภูมิตัวนี้ที่เป็นตัว สามารถที่จะคำนวณว่าจะเป็นสัดส่วนของเพศต่างๆนี่ก็ขึ้นอยู่กับเต่าแต่ละชนิดด้วยที่ที่มีสัดส่วนของเพศที่ที่อาจจะแตกต่างกันบ้างขาหลังของเต่านะฮะ มันคือขาที่บังคับทิศทางขาหน้าคือขาว่ายน้ำขาหลังบังคับทิศทางและที่สำคัญถ้าเป็นตัวเมีย จะใช้ขาหลังในการ ขุดหลุมวางไข่ถ้าขาเขาด้วนไปครับเขาขุดหลุมได้ไม่ลึกหรือได้หรือขุดหลุมไม่ได้นะฮะ มันก็จะส่งผลต่อไข่เพราะไข่ในหลุมฟักอุณหภูมิจะเป็นตัวกำหนดถ้าขุดหลุมได้ตื้นอุณหภูมิก็จะสูง ไข่ทั้งหมดที่ฟักออกมาก็จะเป็นตัวเมียหมด ซึ่งถ้าเป็นตัวเมียหมดสูญพันธุ์ครับ อันนี้คือคือคือปัจจัยต่างๆที่เราพยายามมุ่งเน้นให้ความสำคัญกลับไปที่ตัวเต่ามากกว่า มากกว่าที่เราจะเน้นปริมาณที่ต้องต้องเอามาเยอะๆแต่เราเน้นคุณภาพของการอนุบาลเพื่อที่จะให้ส่งผลต่อการ วัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมอนุบาลเต่าในบ่อเลี้ยงเพื่อปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติเราปล่อยออกไปหนึ่งโตพอปกป้องศัตรูธรรมชาติได้สองแข็งแรง สุขภาพดีนะฮะความสมบูรณ์ทุกอย่างครบอันสุดท้ายเรากำลังจะได้ผลสัมฤทธิ์มาคือการที่เขาปล่อยออกไปประมาณสิบห้าปีถึงยี่สิบปีเนี้ยก็กลับมาวางไข่ได้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยอันนี้คือเป้าหมายหลักที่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 ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าทำไมถึงต้องวางแผนการศึกษาวิจัยและพัฒนาเอาองค์ความรู้มาพัฒนาและปรับปรุงต่อไป
ย้อนมาดูความสำเร็จของไทย ซึ่งนับเป็นประเทศที่ ห้า ของโลก ที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเต่ามะเฟืองเกิน หนึ่ง ปี สาเหตุที่ยังมีเพียง ห้า ประเทศของโลกที่ทำได้ เพราะเต่ามะเฟืองมีข้อจำกัดในการดูแลค่อนข้างมาก ความสำเร็จของงานวิจัยในครั้งนี้ได้เกิดผลพลอยได้ ซึ่งเป็นข้อดีต่อการอนุบาลเต่าในอนาคตด้วย ความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์แมงกระพรุนหนังลายจุด และแมงกระพรุนลอดช่อง การสร้างระบบเลี้ยงสำหรับลูกเต่ามะเฟือง โดยเฉพาะคอกป้องกันไม่ให้เต่าเกิดบาดแผล งานวิจัยในการอนุบาลเต่ามะเฟืองในวารสารวิชาการระดับนานาชาติอย่างน้อยหนึ่งเล่ม
เราไม่เคยเลี้ยงเต่ามะเฟืองได้สำเร็จในประเทศไทยไม่เคยสำเร็จเลยเราก็เอาความรู้จากการเลี้ยงเต่าตนุ นะฮะเต่ากระ มาพัฒนาและมาปรับใช้ในตรงส่วนของการเลี้ยงตรงส่วนนี้และสุดท้ายเราก็ได้ตัวเรายื่นจดได้เลขคำขอของสิทธิบัตรตอนนี้เรามีสิทธิบัตรทั้งหมดหนึ่งฉบับที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับกับอีกสองอันที่เป็นเลขคำขอตอนนี้สิทธิทางด้านปัญญาที่เราถือไว้ก็คือในกลุ่มของ patent เนี่ยเรามีตัวทำไมทำไมเราใช้เราไม่ใช้คำว่าสิทธิบัตรสิทธิบัตรภาษาอังกฤษมีคำเดียวคือ patent แต่คนไทยแยกเป็นด้วยกันประกอบด้วยสามส่วนก็คือ สิทธิบัตรที่เป็นการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่สิทธิบัตรเกี่ยวกับการออกแบบสิ่งประดิษฐ์อันที่สามคืออนุสิทธิบัตรก็คือเกี่ยวกับกรรมวิธีวิธีการต่างๆนะครับของผมนี่มันเป็นกรรมวิธีเป็นสูตรเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาก็เป็นในตรงส่วนของอนุสิทธิบัตรซึ่งผมมีทั้งหมดที่ยื่นจดเนี่ยทั้งหมดตอนนี้สาม สามเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนี่ย ได้คือจดได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรมาเรียบร้อยแล้วก็ต่อต่ออายุ จากห้าปีเป็นสิบปีแล้ว กับกับสองฉบับหลังนี้ได้เลขคำขอแล้วก็เหลืออยู่ในกระบวนการพิจารณาทางด้านกฎหมายก่อนจะประกาศเป็นใบอนุญาตคือถ้าผ่านกระบวนการนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ที่น่าเป็นกังวล
เต่ามะเฟืองมีบทบาทสำคัญในการควบคุมปริมาณแมงกระพรุนและอาศัยอยู่ในทะเลลึก เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก อาหารของเต่ามะเฟืองคือแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ ตามระบบนิเวศในทะเลค่ะ
วันนี้เรามาดูเต่ามะเฟืองใช่ไหมครับเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เขาก็กินอาหารหลักของเขาเนี่ยตั้งแต่เล็กๆก็จะเป็นเกี่ยวพวกแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์เต่ามะเฟืองนะฮะ อยู่ในบทวิทยาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเขาเล็กๆก็จะกินแมงกะพรุนตัวเล็กๆนะครับพอโตขึ้นก็กินตัวแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเห็นชัดที่สุดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เราครับว่าถ้าเรามีเต่าทะเลหรือเต่ามะเฟืองอยู่เนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวทางทะเลของของมนุษย์ปลอดภัยขึ้นเพราะว่าพวกนี้ครับจะเป็นตัวที่ไปควบคุมประชากรของแมงกะพรุนทั้งมีพิษและไม่มีพิษ เราเห็นชัดว่าถ้าจำนวนประชากรของเต่าลดน้อยลงตัวแมงกะพรุนมันจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะเห็นข่าวในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของภัยคุกคามจากแมงกะพรุนพิษอันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดชัดเจนอยู่แล้วครับว่าถ้าเต่าน้อยลงผลกระทบโดยตรงกับมนุษย์ก็คือการได้รับผลกระทบจากแมงกะพรุนพิษ
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเต่ามีความจำเป็นอย่างไรกับท้องทะเล และเป็นสัตว์ที่มีความสามารถพิเศษในการจัดการกับแมงกระพรุนพิษในทะเล จากความสำเร็จของงานวิจัยเลี้ยงเต่ามะเฟืองเกินหนึ่งปี เกิดผลพลอยได้เป็นความสำเร็จในการเพาะขยายพันธุ์แมงกระพรุนหนังลายจุด และแมงกระพรุนลอดช่อง เพื่อเป็นอาหารของเต่ามะเฟืองด้วยค่ะ
เราเลี้ยงเต่ามะเฟืองอย่างเดียวแต่เราสามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นได้จริงๆยังมีหลายอย่างที่สามารถที่ ต่อยอดลงไปได้อีกเยอะเลยครับแต่สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คอยสังเกตแล้วก็เรียนรู้กับมันคิดทดลองแล้วก็ได้องค์ความรู้ขึ้นมาแล้วก็นำไปปฏิบัติได้ตอบโจทย์ทั้งวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์ กับคำถามว่าถ้ากินอาหารที่ป้อนด้วยมือของมนุษย์แล้วเวลาปล่อยออกไปมันจะกินอาหารเป็นหรือเปล่าก็ตอบได้คำเดียวว่า ไม่ต้องฝึกครับเป็นเราก็มองว่า ถ้าเราจับธรรมชาติทั้งปีไม่ได้เราก็น่าจะมีการเพาะขยายพันธุ์ของแมงกะพรุนที่เป็นอาหารหลักของมัน แต่ตัวทั้งหมดที่เราเพาะทั้งหมดนะครับ เราก็เพาะสำหรับที่จะไปผสมอาหาร ที่ทำเป็นอาหารเยลลี่ครับที่จะให้กับเต่ากินเพื่อป้องกัน เพื่อให้ปราศจากเชื้อโรคต่างๆตัวพ่อแม่พันธุ์ก็คือเป็นแมงกะพรุนลอดช่องกับแมงกะพรุนหนังลายจุดนะครับเราก็ไปจับมาจากหน้าหาดตรงนี้เลยครับที่มีอยู่เป็นปริมาณจำนวนมากในช่วงฤดูกาลของต้นปีอยู่แล้วโดยปกติครับ เราจับมาได้เสร็จปุ๊บเราก็มามามาพักไว้ในบ่อห้าตัน แล้วก็มีการให้อาหารทุกวัน จนจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็มีการผสมพันธุ์กันแล้วก็ปล่อยไข่กับน้ำเชื้อออกมาซึ่งที่เรียกว่าหนึ่งก็คือเป็นโพลิปมาเกาะอยู่ที่ข้างถังดังนั้นโพลิปก็พัฒนาต่อเป็นซอบิล่าเป็น สุดท้ายก็ปล่อยออกมา เป็นอีไพล่าออกมาพอได้เป็นอีไพล่าปุ๊บเหมือนเช่นระยะตรงที่เห็นว่าเป็นตัวเล็กๆคล้ายๆร่มนะครับ แล้วก็เด้งไปเด้งมาหลังจากนั้นก็มีการให้อาหารนั่นคือเป็นไรน้ำเค็มนะหรือที่เรียกว่าอาร์ทิเมียครับให้เขากิน อพอสักระยะอายุประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบวันเนี่ยเราก็คัดตัวใหญ่ๆครับ ไปไปปั่นแล้วก็ผสมลงในอาหารเยลลี่มีอาหารธรรมชาติของต่อมะเฟืองจริงๆซึ่งตัวนี้สำคัญมากถ้าไม่มี ตัวนี้โอกาสที่ทำจะเลี้ยงต่อมะเฟืองให้ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ยากมากและตัวนี้เป็นสายพันธุ์ ที่เพาะได้เป็นเป็นที่ที่ศูนย์วิจัย andaman เป็นที่แรกเหมือนกันนั่นคือแมงกะพรุนลอดช่องกับแมงกะพรุนหนังลายจุด
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่ออนุบาล แมงกะพรุนซึ่งเป็นอาหารของเต่ามะเฟืองค่ะ แมงกะพรุนที่เอามาอนุบาลนี้เราจะไปจับจากทะเลมาก่อนที่ตัวใหญ่ๆ ส่วนมากเราจะเป็นแมงกะพรุนหนังลายจุดกับแมงกะพรุน หนังลอดช่อง มันมีพิษน้อยที่สุดค่ะ เราจะจับตัวพ่อแม่พันธุ์มาใส่ในบ่อนี้ก่อน แล้วพ่อแม่พันธุ์มันจะปล่อยโพลิปออกมา โพลิปก็จะเป็นระยะหนึ่งของแมงกะพรุนก่อนที่มันจะมาเป็นแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆ ก็คือมันจะมีระยะโพลิป อีไฟล่าเมดูซ่า แล้วเรารอทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ วัน ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เขาก็จะปล่อยโพลิปออกมา แล้วโพลิปจะเกาะอยู่ตามบริเวณผนังเกาะเขาจะเกาะอยู่กับที่ค่ะ โพลิปจะเกาะแล้วมันจะเป็นเหมือนดอกไม้อะค่ะ เหมือนมีหนึ่งมีฐานแล้วก็มีเหมือนดอกไม้ออกมา ประมาณอีก ยี่สิบ วันเขาจะปล่อยตัวโพลิปออกมาเป็น อีไฟล่าเป็นตัวประมาณนี้ค่ะ ถ้าอาหารมันเพียงพอประมาณ ยี่สิบ วันมันก็จะเป็นระยะเมดูซ่าค่ะ ซึ่งระยะเมดูซ่าเราก็จะเลี้ยงประมาณจนถึงเหรียญสิบ บาท เราก็สามารถเอาให้เต่ามะเฟืองหรือเต่าตะหนุกินได้ แต่แต่ก่อนเราเคยให้เต่าตะหนุเอ้ยเต่ามะเฟืองกินแบบสดๆค่ะ แต่ว่าการกินสดก็คือ แมงกะพรุนมันมีพิษ แล้วในน้ำที่เราเลี้ยงแมงกะพรุนมันเป็นน้ำดิบที่ไม่มีไม่ได้ผ่านการทรีตมาค่ะ มันก็เลยทำให้ เต่ามะเฟืองติดเชื้อค่ะ
ตัวควบคุมแมงกะพรุนนะคะประชากรของแมงกะพรุนไม่ให้มันมีมากเกินไปเพราะว่าถ้ามันมีมากเกินไปมันก็จะส่งผลกับอ่า อ่านักท่องเที่ยวค่ะเวลาเขาโดนแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เต่ามะเฟืองก็จะช่วยลด อ่า ประชากรแมงกะพรุนด้วยอืม
การอนุบาลเต่าตนุภายในศูนย์ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากน้องๆทีมงานของพี่ฮิรัน อย่างน้องพลอย น้องไอ และน้องต้น ที่ทุ่มทั้งใจเททั้งกาย ในการอนุบาลลูกเต่ามาโดยตลอดค่ะ
จริงๆก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มาทำงานที่ตรงนี้เพราะว่าน้อยคนมากที่จะได้เข้าถึงในตัวสัตว์เพราะว่าเขาเป็นสัตว์สงวนด้วยแล้วก็เต่าเต่ามะเฟืองแล้วก็เต่าตะหนุค่ะมันก็มีความสำคัญกับระบบนิเวศ
ภาระหน้าที่ในการดูแลในกลุ่มสัตว์หายากครับ คือดูแลเรื่องระบบน้ำครับเพราะระบบน้ำเป็น สำคัญมากครับเพราะเต่าใช้ชีวิตอยู่ในน้ำครับแล้วก็น้ำคุณภาพที่ดีปราศจากเชื้อโรคครับเหมือนเราได้น้ำทะเลมาดิบๆแล้วก็มากำจัดด้วยคลอรีนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อครับฆ่าด้วยคลอรีนแล้วก็ทิ้งประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็เช็คดูว่าคุณภาพของน้ำหมดคลอรีนแล้วหรือยังครับถ้าหมดคลอรีนแล้วเราก็สามารถนำสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ปล่อยได้ครับน้ำครับถ้าเทียบได้ก็เหมือนกับปัจจัยสำคัญในการอนุบาลสัตว์ครับเปรียบเทียบได้เหมือนการหายใจของคนเราถูกไหมครับเพราะ เต่าชีวิตหนึ่งทั้งชีวิตอยู่ในน้ำครับ นอกจากขึ้นมาวางไข่อย่างเดียวที่ขึ้นมาจากเหนือน้ำถูกครับเหมือนของเราก็เลี้ยงในระบบกึ่งปิดนะครับเพราะปัจจัยที่ไม่สามารถคุมได้อีกมากมายเลยครับ ครับเหมือนกับปัจจัยภายนอกด้วยครับ ถึงก็น้ำเลยมีปัจจัยสำคัญนะครับเหมือนน้ำของเราการระบบน้ำของเราครับคือหนึ่งเราสูบจากปั๊มข้างล่างขึ้นที่พักน้ำพักน้ำก็ผ่าน ยู วี ครับผ่านตัวกรอง แล้วก็สูบเข้าในตัว บ่อเลี้ยงครับแล้วก็อัดอากาศ เพื่อช่วยลดการติดเชื้อครับเพราะในทะเลมันมีเชื้อหลายเชื้อเชื้อโรคอยู่ครับที่เราทำแบบนี้คือต้องการน้ำที่มีคุณภาพในการอนุบาลเต่ามะเฟืองให้ได้มาตรฐานครับเพื่อปลอดภัยจากเชื้อโรคครับบ่อที่เลี้ยงครับเราจะเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ประมาณสองอาทิตย์นะครับแล้วก็ถ่ายอีกบ่อนะครับมันจะมีเศษอาหารที่มันขับออกมาครับทำให้น้ำเสียครับ เป็นแหล่งเชื้อโรคครับ
ค่ะ ปกติเราจะเลี้ยงเต่าในบ่อใหญ่นี้ บ่อนี้ประมาณ สี่สิบ ตัน อ่า ก่อนทุกครั้งที่เราจะให้อาหารเราจะจับมาใส่กะละมังค่ะ เราจะจับทุกตัวมาใส่กะละมังพักไว้หนึ่งชั่วโมงเพื่อให้มันหายตกใจก่อนที่จะให้อาหารค่ะ ค่ะ วิธีการป้อนเราก็จะให้การให้ให้เขากินข้างปาก แต่ตอนนี้คือไม่แน่ใจว่าเขาจะกินหรือเปล่า เขาตกใจมากเลย ถ้าเขาอยู่ในส คนช่วยกันอนุรักษ์โดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำเพื่อที่แบบให้เต่ามะเฟืองมีชีวิตรอด เพราะว่าบางครั้งขยะเต่ามะเฟืองเขาคิดว่าเป็นแมงกะพรุนนะคะ เขาจะเข้าไปกิน พอเขาไปกินแล้ว เขาจะแบบไม่สามารถย่อยได้ มันก็ทำให้เขาตายได้ค่ะ
เราเริ่มต้นง่ายๆโดยการไม่ทิ้งขยะค่ะ ที่มันไม่ส่งผลกับเขาในทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเราสัญญากับตัวเองครับว่าเราจะไม่ทิ้งขยะ ลงสู่ธรรมชาติเราเริ่มต้นจากตัวเราคนหนึ่งถ้าคนสิบคนไม่ทิ้งเราก็ไม่มีขยะสิบชิ้นถ้าคนล้านคนไม่ทิ้งก็ไม่มีขยะหนึ่งล้านชิ้นการอนุรักษ์เต่ามะเฟืองนะครับมันทำมันทำได้เลยทันทีเต่ามะเฟืองเต่าทะเลมันน่ารักมากแล้วอัตรารอดตายโดยธรรมชาติมันต่ำมาก ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเจอจากน้ำมือของกิจกรรมของมนุษย์ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ที่ให้มันเกิดขึ้นซึ่งมันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดแล้วครับว่าปัจจุบันเนี่ยสถานะของเต่ามะเฟือง มันอยู่ในสถานะ ใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตแล้วเต่าอื่นๆก็อยู่ในสถานะของสัตว์คุ้มครองนะฮะที่โดนถูกจัดไว้แล้วว่ามีแนวโน้มที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบเต่ามะเฟืองกลับมาวางไข่ที่พังงาและภูเก็ตอีกครั้ง โดยมีลูกเต่ามะเฟืองฟักตัวจากไข่ออกสู่ทะเลมากกว่า หนึ่งพัน ตัว ตามสถิติลูกเต่า หนึ่งพัน ตัวจะมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้น จะมีชีวิตรอดไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ การนำเต่าทะเลมาอนุบาลจึงเป็นการเพิ่มประชากรเต่าและลดการสูญพันธุ์ของเต่าทะเล ที่ตกอยู่ในสภาวะอันตรายจากมนุษย์ก่อขึ้นส่งผลให้เต่าทะเลลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว เต่าทะเลจึงถูกจัดให้เป็นสัตว์สงวนโดยเฉพาะเต่ามะเฟืองใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตแล้วบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น จัดให้เต่ามะเฟืองอยู่ในสถานะของ Critically Endangered คือใกล้สูญพันธุ์อย่างวิกฤตเพราะถ้ารอให้วิกฤตก่อนแล้วมาอนุรักษ์จะไม่ทันการ อย่ารอให้ถึงวันที่เต่าทะเลหายไปเหมือนไดโนเสาร์หายไปจากโลกเริ่มต้นที่ตัวเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม ช่วยกันอนุรักษ์ทะเลอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากอย่างจริงจังก่อนที่ลูกหลานในอนาคตจะไม่รู้จักเต่าทะเลอีกต่อไป และอย่าลืมว่าความสำเร็จการอนุบาลเต่ามะเฟืองหรืออาหารเต่าตนุเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์หลังจากนี้ยังต้องศึกษาทดลองเพาะขยายพันธุ์เพิ่มประชากรเต่ามะเฟืองและเต่าทะเลต่อไป เราทุกคนสามารถช่วยกันอนุรักษ์เต่ามะเฟืองและเต่าทะเลได้เพียงแค่ไม่ทิ้งถุงพลาสติกลงชายหาดหรือทะเลเพื่อไม่ให้เต่าเผลอกินเข้าไปเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้เริ่มที่ตัวเราทำตั้งแต่วันนี้สวัสดีค่ะ